สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อดาวราหูเป็นนิจเนี่ยนะคะ โดยการวิเคราะห์นะคะว่ามันจะมีความหมายอะไรที่เพิ่มเติมที่เราทราบกันเนี่ยนะคะ จากที่เราทราบกันแค่ว่าถ้าดาวใดก็ตามได้ตำแหน่งนิจเนี่ย มันก็จะหมายถึงความเสื่อม ความต่ำเนี่ยนะคะความที่ไม่แน่นอนนะคะการความหมายที่ ไม่ค่อย ทางให้คุณเท่าที่ควรนะคะทีนี้ดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนิจเนี่ยก็อยู่ในราศีอะไร ก็อยู่ในราศีพฤษนั่นเอง ราศีพฤษเนี่ยนะคะเป็นดาว ศุกร์นะคะที่เป็นเจ้าเรือน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนเนี่ย มันก็จะส่งอิทธิพลกับดาวราหู ศุกร์ราหูก็เหมือนที่เราทราบก็มีความรุ่มหลงมัวเมา ทีนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรุ่มหลงมัวเมาอะไรบ้าง ก็ เขาเรียกว่ารุ่มหลงมัวเมาในด้านอบายมุขก็ได้นะคะเรื่องการพนันขันต่อก็ได้นะคะ หรือ เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ เอาอะไร ก็จะเอาให้ได้ ตามใจตัวเอง คือทำอะไรเอาตัวเองเป็นหลัก เนี่ยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะคนที่มีดาวราหูกุมด้วยนะคะกุมลักก็จะได้รับอิทธิพลอย่างเงี้ยแล้วก็กุมดาวศุกร์ก็จะมีส่งผลอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรตามกิเลสของตัวเองเลยดาวศุกร์เนี่ยดาวกิเลสได้ด้วยนะคะฉะนั้น ระมัดระวังการใช้ชีวิตให้ดีๆทั้งนี้เขาก็ยังบอกอีกว่า มันส่งผลส่งอิทธิพลเนี่ย ไปถึงดาวศุกร์ คือในเรือนราศีตุลด้วยนะคะเพราะว่าราศีตุลก็มีดาวเจ้าเรือนเดียวกันก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันส่งอิทธิพลอย่างไรนะคะ เรามาพูดกันก่อนว่าดาวราหูเนี่ยในตำแหน่งนี้ในราศีพฤษเนี่ยเขาเรียกว่า ราหู ได้เกณฑ์ทันทปตินะคะทันทปติคืออะไรนะคะก็คือเป็นเกณฑ์หนึ่งนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้น เข้าคุกนั่นเองนะคะหรือว่า มีคดีความนะคะมีคดีความอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเจ้าชะตาทราบอย่างเงี้ย ต้องระวังการใช้ชีวิตละทำอะไรอย่าประมาท เพราะว่าถ้าประมาทเสี่ยงภัยค่ะเสี่ยงภัยที่จะเข้าคุก เสี่ยงภัยที่จะเกิดเรื่องเกิดราวบางทีไม่ได้เข้าคุกแต่ก็จะไปมีปัญหากับคนอื่นแล้วก็จะต้อง หลบหลบซ่อนๆนะคะเขาเรียกว่าเกณฑ์ทันทปตินะคะทันทปติ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนที่มีดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วดาวพฤหัสเสียด้วยดาวพฤหัสไม่ได้ส่งแสงไม่ได้ให้คุณด้วยเนี่ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าคุกเข้าตารางได้ง่าย อันนี้ให้ระวังนะคะ นอกจากนั้นเขายังวิเคราะห์อีกว่า คนที่มีดาวราหูตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะเวลารักใคร จะลุ่มหลงมัวเมามากนะคะจะ เหมือนกับว่า เจ้าชะตาจะ ทุ่มเทกับความรักมาก แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียเงินเสียทองหมดเนื้อหมดตัวได้ง่ายนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ มีดาวราหูในตำแหน่งนี้ต้องระมัดระวังอย่าลุ่มหลงมัวเมากับใครมากเวลามีความรักจะทำให้เสียเงินเสียทองได้จำไว้นะคะ แล้วยังบ่งบอกอะไรอีก สิ่งที่บ่งบอกก็คือเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราก็มาดูว่าดาวราหูอยู่ในเรือนนี้เนี่ยนะคะก็ราศีพฤษเนี่ยมันเป็นเรือน อวัยวะของอะไรของคอนะคะช่วงคอเนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็จะเกี่ยวพันกับ โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวพันกับกล่องเสียงเกี่ยวกับต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์ หลอดลมอย่างเงี้ย มันก็จะเกี่ยวพันกัน นอกจากนี้เนี่ยนะคะมันยังเกี่ยวพัน กับดาวศุกร์ในเรือนราศีตุลนะคะซึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนราศีตุลด้วยก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับ ช่องท้อง ช่องท้องก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เกี่ยวกับลำไส้ นะคะอันเนี้ยสำคัญละ ส่วนตรงเนี้ยเพราะฉะนั้น เราต้องระมัดระวัง โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับอวัยวะพวกนี้เกี่ยวกับระบบ ทางเดินหายใจได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องหวัดเรื่องภูมิแพ้เรื่องหอบหืดอย่าไปละทิ้งต้องระมัดระวัง เรื่องเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้มะเร็งอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังไว้เช่นกันนะคะ เนื้องอกอย่างนี้ก็ได้นะคะต้องระวังเหมือนกันอย่าประมาทนะคะให้ดูแลตัวเองให้ดีๆหมั่นเช็คสุขภาพดีๆแล้วชีวิตเราก็จะปลอดภัยนะคะไม่ใช่ทุกคนที่มันจะเกิดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่าประมาท อย่าดื่มเหล้ามากเกินไป อย่าลุ่มหลงมัวเมามากเกินไปอย่าเที่ยวเตร่ สุรานารีมากเกินไปก็อาจจะปลอดภัยนะคะ อย่าเล่นการพนันขันต่อมากเกินไปก็อาจจะปลอดภัยนะคะอันนี้ก็เตือนไว้สำหรับคนที่มีดาวราหู อยู่ในราศีพฤษนะคะก็คือตำแหน่งนิดนั่นเองนะคะก็จะมาวิเคราะห์กัน เพลินๆนะคะฟังกันเพลินๆสำหรับคนที่ทราบอยู่แล้วก็เหมือนกับเป็นการทบทวนก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีมีสติในการใช้ชีวิต อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ